พี่น้อง เมื่อกี้ จากวัวชนบางกอกแล้ว วันนี้ผม ตัวแทนคนเดียวจากคุณต้นสมีหลา คนที่เราเจอกันทุกครั้งที่สนามติณสูลานนท์บ้านของเรา วันนี้ ผมเดินทางไกลนั่งรถไฟมา นับพันโล 14 ชั่วโมงเพื่อมาดูสงขลาได้ที่สอง แต่อย่างที่พี่โจ้บอกไป เป้าหมายของเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้ เรายังมีเป้าหมายสุดท้าย เราอยู่T3มาหลายปี อยากสัมผัสคำว่าราชาไหม เราจะเป็นราชาT3ไว้ อยากให้ทุกคนอยากให้นักเตะอยากให้พี่ๆสตาฟทีมงานทุกคนบอร์ดบริหารหรือใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องลองนึกถึงวันแรกดูครับวันแรกที่เราก่อตั้งทีมขึ้นมา 2018 รู้ไหมครับว่าเมื่อ 2 วันก่อน ครบรอบ ที่เราได้เริ่มแข่ง Thailand Amateur League ผมไม่รู้ว่าอาจจะยังจำกันได้ไหมแต่เราได้ผ่าน Amateur League แล้วขึ้นมาเล่นบนลีกอาชีพเว้ยแล้ววันนี้ 8 มิถุนายน 2025 เราได้ไปT2ยังไงภารกิจเรายังลุยกันต่อนะทุกคนนะ เรายังลุยกันต่อ มานักฟุตบอล